ต้มยำปลาเด้อพี่น้อง อุ๊ย แม่งบาดนี้ มันคมคักแท้ ใส่ลงไปเลยจ้า ต้มยำปลาเด้อจ้า นี่คือต้มยำปลา พริก คั่วบักพริกเด้อจ้า สไบมักเผ็ดเผ็ด คั่วบักพริกเด้อพี่น้อง ได้ที่แล้ว คั่วเสร็จแล้วเด้อจ้า ตำเตรียมตำใส่หม้อเลยเด้อจ้าพี่น้อง ขอดเกล็ดปลาแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ล้างปลากันเลยจ้า ล้างให้สะอาดเด้อพี่น้อง แม่ครัวก็สิต้มยำปลาให้กินเด้อพี่น้อง มื้อนี้เด้อ สับปลาแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ปลาของเฮา ปลาทับทิมเด้อค่ะ มื้อนี้ต้มยำปลาทับทิมจ้า น้ำเดือดๆ แล้วเด้อจ้าพี่น้อง ปลาที่เตรียมไว้ใส่ลงไปเลยจ้า ต้มยำ ปรุงรสใส่เกลือเด้อจ้าพี่น้อง ใส่เกลือลงไปเลยจ้า ผงชูรส ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายค่ะพี่น้อง ตามด้วยรสดีจ้า ใส่มะนาวอีกเด้อจ้าพี่น้อง ตักบักพริกเลยเด้อจ้าพี่น้อง ใส่หม้อเลยจ้า ว้า เสร็จแล้วเด้อพี่น้อง รสชาติใช้ได้ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ตักใส่ถ้วยกินเลยจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินต้มยำปลานำกันเด้อค่ะ แซ่บๆ นำกันจ้า